คอมเมนต์ว่าผมขนาดนี้ ผมขออนุญาตพูดคืนแล้วกันนะครับผม คอมเมนต์ว่าให้ผมได้ ผมก็ต้องเว้าคืนได้นะครับผม ตามนั้นเนาะครับ ก็ถือว่าโอเค สมน้ำสมเนื้อ <laughs> เอาพี่น้องเฮา สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ แล้วก็ทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ อันคลิปต่อไปสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะ คลิปหนังคือหลายแล้วซั่นเดะ เลยไปเปิดพ้อคอมเมนต์เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าให้ฮ๊อดดี้ก็เชิงแบบว่าคำถาม ตั้งคำถามเนาะ แล้วก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์เพิ่นพร้อมนะครับ ก็เข้าใจอยู่ดอกครับเนาะ เพิ่นก็สิเครียดสิสูนอิหยังต่างๆ นานานั่นนะ <coughs> ก็คือคลิปที่ผม เป็นคลิปผมเว้า คลิปที่ 3 ของเมื่อวานนี่แหละครับ หลังจากคลิปผมไปเบิ่งหนัง รีวิวหนังนั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ พ่อลุงอันนั้นลาวว่า คุณฮอต คุณแน่ใจ หรือว่าภูมิรู้ สิว่าความรู้นี่แหละเนาะ ความเข้าใจเนาะ ความเข้าใจของผม ของคุณสูงกว่าพี่น้องที่ไปสนับสนุนหนังของผู้บริหารของคุณ คุณพลาดมากในสองเรื่อง เอ้า ข้อยคือบ่ได้ไปว่าผู้ใดผู้เพิ่นมาเบิ่งหนังเด้ล่ะ ข้อยบ่ได้ไปดูถูกเพิ่น ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีเด้ล่ะ จั่งซั้นแหล้ว เห็นบ่ล่ะ เบิ่งคลิป เห็นบ่ล่ะ <laughs> ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ฟังผมก่อน ฟังผมก่อน หนึ่ง คุณดูถูกพี่น้องโดยยกเปรียบเทียบกับบัวเหล่าต่างๆ แล้วคุณแน่ใจว่าคุณรู้จริงๆ หรือไม่ว่าพระพุทธเจ้าจริงๆ แล้วท่านเปรียบมนุษย์ออกเป็นบัวกี่เหล่า ไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วจะรู้จริงๆ อย่าเพียงแค่ครูเคยสอนสมัยตอนเด็กๆ เอาตรงๆ เนาะ ผมบ่เข้าใจดอก อันความหมายของการพิมพ์เนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเนาะ บัวมันมีหลายเหล่าอีหลี นั่นล่ะครับ ผมกะบ่ได้ดูถูกพี่น้องดอก ผมสิไปดูถูกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยัง ผู้เพิ่นมาเบิ่งหนังเพิ่นก็ดี ตั๋วเพิ่นมาเบิ่งหนังแหม แต่ว่าผมก็ไปเว้าให้ซุมมาเว้าแฮงๆ ให้ผมในคลิปบางอย่างนั่นแหม ก่อนหน้านี้นั่นแหม เจ้าเข้าใจบ่นี่ เจ้าเข้าใจบ่ นั่นล่ะ สอง มารยาททางสังคมคุณสูงและวุฒิภาวะทางอารมณ์คุณสูงพอ คุณจะไม่ดูถูกพ่อแก่แม่เฒ่าผู้ชมภาพยนตร์เช่นนี้ สุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ตรัสไว้ว่ามนุษย์ถูกอวิชชา วงเล็บความไม่รู้ ห่อหุ้มไว้ โอ้ สาธุ นี่แหละ ข้อยสิบรรลุก็มื้อนี้ <laughs> โอ้ย ผมบ่ได้ไปดูถูกครับ เนาะ มารยาททางสังคมทุกคนก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรยังไง แต่บางทีบางเทื่อคนบ่ได้ฮู้ก็มี ผมก็ยังว่ามันบ่เป็นหยัง เข้าใจอยู่บ่ แต่มันอาจจะเสียอรรถรสของเรานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ในคลิปก็มีก็พูดอยู่ เจ้าเข้าใจบ่ นั่นล่ะ ก็แค่นั้น บ่มีหยังเนาะ สำหรับอันนี้ ถือว่าผมขอตอบโต้คืนก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปผมนะครับผม ฝากคลิปต่อๆไปนำพร้อมเด้อครับเด้อ เอา บัดทีนี้มีผู้มาตอบเมนต์เพิ่นพร้อมเด้อครับผม นี่ อีกคนหนึ่ง พ่อลุงอันนี้ พ่อลุงอันนี้ลาวว่าจั่งใด มันกะ โอ้ ผู้นี้มันเด้ ใช้คำว่ามันนี่ มันนี่คือต้องสนิทกันเติบ เอา มันกะศิลปินตัวประกอบในวงผู้หนึ่งนั่นละ หมายถึงผมนี่บ่ เป็นตัวประกอบในวงผู้หนึ่ง แม่น ถูกต้อง โอ้ อ้ายนี่ลาวติดตามเด้ โอ้ พ่อลุง พ่อลุง <laughs> พ่อลุงอันนี้เลยติดตาม มันสิว่าไปทะลึ่งผู้ใหญ่เนาะสู ที่บ่มีความสามารถสินำวงให้มีความนิยมเพิ่มขึ้นปานใด แม่นความลาวว่าอีหลีตั๊วล่ะ แม่นความพ่อลุงลาวว่าอีหลี บ่ได้เด้ บ่ได้เอาฮ๊อดดี้ไปเป็นตัวหลักตัวเด่นบ่ได้เลยตอนนี้ แฮ่งสิดิ่งลงเลย ต้องเป็นตัวประกอบเท่านั้น ขอบคุณพ่อลุงที่เข้าใจผมหลายๆนะครับผม โอ้ วงเล็บ วงเล็บ หรือบ่ค่อยมีกระแสนั่นล่ะ แม่น ช่วงนี้บ่ค่อยมีกระแส เพราะว่าช่วงที่มีกระแสนั่นมันผ่านมาแต่โดนแล้วเนาะ นั่นล่ะครับ บ่มีกระแสอีหลี ฝากพี่น้องเด้อครับ ถ้าเทื่อเปิดมาพ้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พอมีกระแสเล็กๆน้อยๆแหน่ ถือว่าซ่อยเหลือกันน่ะนะ ถ้าบ่จั่งซั้นเขาสิบ่เอาพระเอกคนอื่นเข้ามาเพิ่มอีกหลายคนดอก ตามที่ข้อยเห็นเด้อ นะ พ่อลุงลาวก็ติดตาม ถือว่าลาวติดตามฮ๊อดดี้อยู่เด้ ลาวติดตามสาวน้อย ลาวติดตามศิลปินในองค์กร ลาวสิฮู้จักว่าผู้นั้นมีกระแส ผู้นี้บ่มีกระแส แล้วก็เพิ่นมีการ ดึงเอาพระเอกต่างๆ เฟ้นหาพระเอกนางเอกเข้ามาในวง ถือว่าเป็นสุดยอด เป็นแฟนคลับที่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ สำหรับพ่อลุงคนนี้นะครับ เนี่ย ลาวมีความจริงใจแล้วก็ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่หลายเติบ เบิ่งว่ามีการโยกย้ายศิลปิน ลาวเข้าใจนี่ ถือว่าขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบคุณพ่อลุงทั้งสองนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ฮ๊อดดี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นยังบุญยังคุณนั่นล่ะ นั่นล่ะ ถือว่าเป็นยังบุญยังคุณที่เพิ่นยังให้ความน่าสนใจอยู่ ขนาดข่อยบ่มีกระแสปานใดนี่ ลาวยังให้เกียรติข่อยเข้ามาพิมพ์ให้ข่อยนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วเด้นี่ นั่นแหล้ว พี่น้องครับ คันผู้ใดเปิดมาพ้อคลิปฮ๊อดดี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ คันผู้ใด โอ้ย ขี้คร้านเขียน จักสิเขียนหยัง สติกเกอร์ก็มี หัวใจจักสีแดงๆ ก็ได้ สีฟ้าๆ ก็ได้ดอก จักเล็กจักน้อย พอเป็นกำลังใจฮ๊อดดี้ เข้าไปอ่านเบิดนั่นล่ะครับ เข้าไปอ่านเบิด เข้าไปขอบคุณเพิ่นนี่ อันนี้ก็เข้าไปตอบขอบคุณเพิ่นอยู่ ครับ ขอบคุณครับ อยู่ทั้งสองพ่อลุงลาวนั่นล่ะ นั่นล่ะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ อันที่ให้ผมฮ้ายผมด่า ผมจักสิไปว่าจั่งใด ผมก็ด่าบ่เป็นเนาะ จั่งซั้นล่ะ คือว่านั่นล่ะครับ คันไปเว้าไปฮ้ายไปด่า มันก็เป็นบรรยากาศบ่ดีเนาะ ในโลกโซเชียล เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นแหน่ เพิ่นไปว่าให้กันจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ โอ้ บ่อันนี้ดอก ฮ๊อดดี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ ว่าจั่งใดก็ตามแต่ดอก ฮ๊อดดี้ก็น้อมรับไว้คือเก่านั่นล่ะ ถือว่ามาคอมเมนต์ก็แสดงว่าเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นมาคอมเมนต์ได้ปานนี้ ก็แสดงว่าเพิ่นติดตามอยู่หลายเติบเนาะ แม่นขนาดบ่มีกระแสก็ถือว่าเพิ่นให้เกียรติเข้ามาคอมเมนต์ เฮาก็สุดยอดแล้วนะครับ ใกล้สิ 8 นาทีแล้ว <laughs> โอ้ คอนเทนต์นี่ก็ถือว่าตั้งใจบักอย่างคักนะครับ หาข่าวหาหยังเว้า เนี่ย คลิปหนังคายอ้อเฮานี่ เพิ่นสิบ่เบื่อแล้วบ่เนาะ ก็เลยคิดไปนะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็เลยไปหาไล่อ่านคอมเมนต์ต่างๆ หม่องใดเนาะ คลิปใดเนาะ เพิ่นเข้ามาฮ้ายเฮาหลายๆ เข้ามาตำหนิติเตียนเฮา ก็เลยเข้าไปเบิ่ง ก็เลยเข้าไปพ้อนี่ล่ะ พ่อลุงสองคนลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทรงสีอันนี้แหน่ พอดีก็เลยหยิบยกขึ้นมาเว้าเป็นคอนเทนต์ซื่อๆ ดอกครับ บ่มีหยังดอกครับพี่น้อง สุผู้สุคน ตั้งหัวข้อคลิปก็ทำทรงซื่อๆ เนี่ย <laughs> เอ้า ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ